อู้ ไอตัวเล็ก ข้าขอพูดหน่อยได้ไหม ข้าไม่ได้มาทำร้ายเจ้า ข้าอยากจะเตือนว่า ทุ่งหญ้านี้เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว ทำไมล่ะ เพราะมันมีสัตว์อื่นที่ดุร้ายกว่าเรา อยู่ในป่านี้ ข้ารู้จักในที่หนึ่งที่ปลอดภัยกว่านี้ มีหญ้าสดและน้ำสะอาด ข้าจะพาเจ้าไปเอง มันมีจริงๆเหรอ เดี๋ยว แม่แกะจะว่าข้า หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าไปหลงเชื่อมัน มันคือหมาป่า มันจะพาเจ้าไปตกหลุมพรางของมัน เจ้าแกะน้อย เพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังนิทานเรื่องแกะกวางและหมาป่ากันค่ะ ทุ่งหญ้าที่ล้อมรอบด้วยป่าใหญ่ มีฝูงแกะที่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข โดยมีแกะความซึ่งฉลาดและรอบคอบเป็นผู้นำ นอกจากนี้ยังมีกวางผู้สง่างาม ที่คอยดูแลฝูงแกะและให้คำแนะนำที่มีค่าเพื่อช่วยพวกที่หลีกเลี่ยงภัยจากป่า แต่โดยความเงียบสงบนี้มีหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์ที่จ้องมองฝูงแกะเป็นอาหาร เรื่องราวของพวกมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อหมาป่าคิดแผนการหลอกลวงครั้งใหม่อยู่มาวันหนึ่ง ฝูงแกะเล็มกินหญ้าอย่างสบายใจในทุ่งกว้าง กวางยืนสังเกตการณ์อยู่ไกลๆ หญ้าที่นี่อร่อยจริงๆ ข้าว่าไม่มีที่ไหน เหมือนทุ่งหญ้าของเราอีกแล้ว แกะความพูดว่า ทุกตัวควรเล็มหญ้าให้ใกล้กัน อย่าเดินออกไปไกลจากฝูง จำไว้ว่ามีหมาป่าอยู่ในป่า มันฉลาดและเจ้าเล่ห์นัก น่ากลัวขนาดนั้นจริงๆเหรอ ข้าว่าแกะในฝูงของเราก็แข็งแรงนะ ไม่ต้องประมาท หมาป่ามีวิธีหลอกลวงเจ้าได้หลายวิธี มันไม่ได้ใช้กำลังเสมอไป บางครั้งมันใช้คำพูดที่หวานล้อม เหรอ หมาป่า ซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ มองฝูงแกะด้วยความเจ้าเล่ห์ มันพูดอยู่ในใจ ดูพวกมันสิ เจ้าแกะไร้เดียงสาพวกนี้ แค่คำพูดไม่กี่คำ ข้าก็หลอกมันได้ง่ายๆ แต่เจ้ากวางและแกะความนั่นสิ ข้าต้องหาทางแยกพวกมันออกจากฝูงต่างหาก หมาป่า เดินวนเวียนอยู่ใกล้ทุ่งหญ้า และทำเสียงครางเบาๆ เพื่อเรียกความสนใจ หมาป่าเดินเข้ามาใกล้ทุ่งหญ้า โดยทำตัวเป็นมิตร ไอ้ตัวเล็ก ข้าขอพูดหน่อยได้ไหม ข้าไม่ได้มาทำร้ายเจ้า ข้าอยากจะเตือนว่า ทุ่งหญ้านี้เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว เพราะมันมีสัตว์อื่นที่ดุร้ายกว่าเรา อยู่ในป่านี้ ข้ารู้จักในที่หนึ่งที่ปลอดภัยกว่านี้ มีหญ้าสดและน้ำสะอาด ข้าจะพาเจ้าไปเอง มันมีจริงๆเหรอ เดี๋ยว แม่แกะจะว่าข้า หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าไปหลงเชื่อมัน มันคือหมาป่า มันจะพาเจ้าไปตกหลุมพรางของมัน เจ้าแกะน้อย ข้าพูดความจริง ทำไมเจ้าต้องคิดว่าข้าเป็นตัวร้ายเสมอ ข้าแค่ต้องการช่วยพวกเจ้า คำพูดของเจ้าอ่อนหวาน แต่สายตาของเจ้าบอกถึงความเจ้าเล่ห์ ข้ารู้ว่าเจ้ามีเจตนาอื่น แกะทุกตัว อย่าเข้าใกล้มัน <laughs> ข้าไปละ ในคืนต่อมา หมาป่าแอบย่องเข้ามาใกล้ฝูงแกะในความมืด หมาป่าคิดอยู่ในใจ ข้าต้องทำแบบเงียบๆ พวกมันจะไม่รู้ตัว จนกว่ามันจะสายเกินไป แต่ในขณะที่หมาป่ากำลังย่องเข้าไปนั้น กวางกลับได้ยินเสียงกิ่งไม้หัก ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ตื่นตื่นลูกแกะ ไม่เหรอ มีอะไรเหรอ หมาป่ารู้ตัวว่าจะจับได้ มันรีบวิ่งหนีไป อยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว ต้องไปแล้ว ฝูงแกะมารวมตัวกัน โดยแกะความและกวางยืนพูดคุยกันอยู่กับฝูง ค่ะ ขอโทษจริงๆ ข้าเกือบจะหลงเชื่อหมาป่า ข้าไม่รู้ว่ามันเจ้าเล่ห์ถึงเพียงนี้ ข้าขอโทษ การที่เจ้ายอมรับเป็นสิ่งที่ดี จำไว้ว่าหมาป่าไม่ได้ใช้กำลังเสมอไป บางครั้งมันใช้คำพูดเพื่อหลอกลวงเจ้า เราต้องเรียนรู้ว่าในโลกใบนี้ไม่ใช่ทุกคนที่จะเหมือนเป็นมิตร จะเป็นมิตรจริงๆ เราต้องระวังและฟังคำเตือนจากผู้อื่นเสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความอ่อนหวานและคำพูดที่ดูดีอาจจะแฝงไปด้วยเจตนาร้าย การฟังคำเตือนจากผู้อื่นและการอยู่ร่วมกันในฝูงช่วยให้เราปลอดภัย การระมัดระวังและการสังเกตสิ่งรอบตัวเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเอาตัวรอดในโลกที่เต็มไปด้วยอันตราย
กลางทุ่งหญ้าเขียวสดใส แกะน้อยเดินไปอย่างสบายใจ กวางสีน้ำตาลวิ่งเร็วไป สองเพื่อนรักนั้นฉันสุขใจ แต่ในเงาไม้ใหญ่ไกลตรงนั้น หมาป่าจ้องมองทุกคืนวัน อยากจะลูแกะและกวางให้พลั้ง คิดว่าเขาง่ายจะพลาดพลั้ง แต่น้อยร้องระวังวังระวัง กวางตอบกลับเราต้องระวัง สองเพื่อนรักจับมือและวิ่งไป ไม่ยอมให้หมาป่าจับได้ หมาป่ามองตามยังเจ้าเล่ห์ใช้คำหวานล่อลวงพวกเขาเองแต่แกะกับกวางรู้ทันเล่ห์กล พวกเขาร่วมมือจนหมาป่าทน ความสามัคคีคือพลัง สองเพื่อนรักไม่ยอมให้แพ้พัง แผนหมาป่าถูกล้มทั้งยืดรนเพราะแกและกวางช่วยกันต้านคืน แกน้อยร้องร้องระวังระวัง กวางตอบกลับเราต้องระวัง สองเพื่อนรักจับมือและวิ่งไป ไม่ยอมให้หมาป่าจับได้ นิทานนี้สอนใจเราทุกคน อย่าไว้ใจคำหวานที่ดูปลอม มิตรแท้ จะอยู่เคียงข้างเราไป ช่วยกันฝ่าฟันวันร้ายให้พ้นภัยแต่กับกวางร้องเพลงยิ้มใส กลางทุ่งหญ้าสดใสอยู่ต่อไป หมาป่าจากไปเพราะแพ้หัวใจความรักและมิตรภาพยิ่งใหญ่จริงเอ่ย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชม หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หรือถ้าชอบชื่นชมนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้ด้วยนะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ หรือถ้าอยากจะฟังนิทานเรื่องอะไร เขียนเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้นะคะ หรือถ้าอยากจะให้กำลังใจมากกว่านั้นนะคะ คุณสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ